นี่เป็นไงผลงานเราประทับใจไหมครับ
ก็ประทับใจอยู่ครับ
ประทับใจจุดไหนครับวันนี้
วันนี้ก็มีแรงประทับใจครับเพราะว่ารู้ตัวไม่กี่วันเองครับ
อืม
ครับ
รู้ตัวประมาณกี่วันครับไฟต์นี้
3-4 วันครับให้
3-4วัน
ครับ
เราก็ซ้อมต่อเนื่องมาตลอด
ครับ
แต่ว่ามารู้ตัวเป็นไง
ก็เร่งไม่กี่วันเองครับ
เร่งไม่กี่วันทำให้ร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไฟต์นี้
ครับ ประมาณ60ครับ
60%เองแล้วนี้ชนะจุดไหนที่เราชนะมาได้ครับ
ครับ ก็ลูกหนักครับ
ลูกหนัก
ครับแล้วเตะ
ที่เราทำได้
ครับ
รู้ไหมเป็นรองก่อนตอนนั้น
ก็รู้ตัวครับพี่เลี้ยงบอกครับ
อืม อาจารย์ขุนศึก
ยอดขุนศึกครับ
ยอดขุนศึกบอกว่าไงตอนนั้นตอนที่เป็นรอง
ยกนี้เป็นรองก็ให้เดินหน่อยครับ
อืม
ครับ
แล้วเรามั่นใจยกไหนเลยที่คิดว่าต้องชนะได้เลย
ยก3ครับ
ยกสามจังหวะไหนที่ทำได้ครับ
มั่นใจ ก็ลูกแทง
ลูกแทง
ขวางแทง
ดูเขายุบไปเลยใช่ไหมเป็นไงไฟต์นี้กลับมาแล้ว
ครับ ครับ
เป้าหมายเรา
ก็จะทำให้ดีเรื่อยๆครับ
ทำดีเรื่อยๆพิกัดไหนคิดว่าเหมาะสมครับ
ครับ 127
127
ครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ ก็มา ดีอยู่ครับ
อืม
เดินเขาถอยครับ
อืมแล้วมีจุดไหนที่เราต้องกลับไปเสริมให้ดีกว่านี้
ก็ ลูก แทง คีบแทงขวางแทงดีๆครับ
อืมชัยชนะไฟต์นี้อยากทำมอบให้ใครครับ
ก็ให้พี่ๆน้องๆที่ช่วยครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัด
ราชบุรีครับ
บอก FC เมืองโอ่งหน่อยชาวราชบุรีแล้วก็ทั่วสารทิศที่ติดตามเรา
ครับขอขอบคุณด้วยครับที่เป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ยินดี